คู่นี้เพิ่งได้มาหมาดๆเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ มันมีกล่องหน้าตาแบบนี้นี่โอ้เพื่อนๆเห็นแล้วสินะ เห็นอะไรล่ะไม่มีอะไรเลย กล่องนี้เนี่ยมันดูเป็นสีน้ำตาลโดยที่มันไม่มีโลโก้ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นมีแค่บาร์โค้ดที่ติดอยู่ตรงนี้นะครับ แค่นี้เองแล้วก็มี ตรงนี้แหละที่เขาแปะไว้ว่ามันคืออะไร แกะกล่องดูเลยแล้วกันว่าเราได้อะไรมานะครับ แล้วทุกอย่างก็จะอยู่ข้างในแบบนี้ Nike นั่นเองครับผมว่าเพื่อนๆรู้แหละว่าผมได้รองเท้าคู่ไหนมาใหม่นี่ คู่นี้ ทาแดน Nike ZoomX Invincible Run สาม มาแล้วนี่ ออกมาแล้วครับเพื่อนๆครับสำหรับ Invincible Run สาม ที่หลายๆคนก็เป็นแฟนอยู่แล้วนะครับสำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับชอบความนุ่มความสบายที่รองเท้ารุ่นนี้มอบให้นะครับสานต่อความนุ่มสบายอย่างสุดขีดเลยนี่สำหรับ ZoomX Invincible Run สาม นะครับที่สุดของสาย support และที่ Nike มอบให้กับทาง นักวิ่งนะครับออกแบบมาเพื่อให้นักวิ่งนั้นใส่ได้ทุกวันนะครับและลดโอกาสการบาดเจ็บในการวิ่งครับซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนนั้นกลัวที่สุดก็คือบาดเจ็บแล้วก็อดวิ่งนั่นเองครับรองเท้ารุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ZoomX Invincible Run สาม มาดูดีไซน์ก่อนหมุนตัวดูหนึ่งรอบดีไซน์แบบนี้หน้าตาแบบนี้น้องขาวแบบนี้เพื่อนๆชอบกันไหม หนึ่งรอบนะครับแน่ ยังไงล่ะชอบไหมล่ะ ถ้าชอบคอมเมนต์นะชอบคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับรัวๆมาเลยนะฮะ ชอบไม่ชอบ นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่าละ สีขาวตอนนี้ที่ผมเห็นมี ห้าสีตอนที่ไปที่ Nike Central World นะครับ ไอ แอม สองสี่เจ็ด นะครับมี ห้าสีผู้ชาย สองผู้หญิงสามครับ ผู้ชายจะมีอีกสีหนึ่งสียีนสีเหมือนสีกางเกงยีนครับสีฟ้า จอจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้นะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับหนึ่งพระเอก นั่นก็คือโฟม Zoom X นั่นเองครับ Zoom X ที่ปกติแล้วเนี่ย Nike จะใส่ไว้ในพวก Super Shoe ของเขานะครับไม่ว่าจะเป็น Vaporfly Alphafly Streakfly อะไรพวกนี้นะฮะก็จะใส่โฟม Zoom X ซึ่งเป็นโฟมที่มีความ นุ่มมีความเด้งมากที่สุดแล้วและผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนชอบโฟมตัวนี้มาก แต่บางคนก็บอกว่าทำไมไม่เอาโฟมตัวนี้ไปใส่ในรองเท้าแบบอื่นบ้างไม่ได้อยากใส่รองเท้าคาร์บอน racing ตลอดเวลา ก็เลยเป็นที่มาของ Invincible Run สาม นี่แหละครับ ออกที่มาของ Invincible Run ตั้งแต่รุ่นแรกนะจนถึงรุ่นที่ สาม ก็ยังใช้ ZoomX เป็นโฟมหลักอยู่นะครับ แล้วก็ตัดคาร์บอนออกทั้งหมดนี่ นะฮะ ขึ้นรูปมาเป็นแบบทรงคานคานโค้งนะฮะ แล้วก็มีโฟมที่ซ้อนกันมากกว่าในรุ่นที่ สอง ด้วยนะครับ เพื่อยกระดับ การกระแทกให้มากขึ้นนะฮะสองก็คือตัวของดีไซน์นะครับ ดีไซน์เป็นแบบดูเพรียวลงนะ ผมว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยดีไซน์ของรองเท้ารุ่นนี้จะดูแบบค่อนข้างเทอะทะดูเป็น big guy นะ เป็นผู้ใหญ่มากเลยนะฮะ นี่รุ่นที่ สามนี่เขาก็ปรับให้มันเพรียวลงมากขึ้นนะครับ แล้วก็พื้นชั้นกลางเนี่ยก็กว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือปรับตรงนี้ให้มันดูเพรียวลง แต่พื้นชั้นกลางเนี่ยเพิ่มขึ้น ถ้าเพื่อนๆดูสังเกตดีๆ เห็นไหม มันจะ กว้างออกตรงฐานเนี่ย ฐานของ midsole ก็จะกว้างออก แต่ตัว upper ด้านบนก็จะเพรียว ลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่แตกต่างจากรุ่นเดิมด้วย แล้วก็เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ด้วยนะครับ upper เป็น Flyknit นะครับ ผ้าถัก แล้วก็ ผมเรียกไม่ถูกว่าเป็นการเคลือบอีกทีหรือว่าอะไรนะ แต่ผ้ามันค่อนข้างแข็งแรง ทีเดียวนะฮะ แล้วก็ออกแบบ การระบายอากาศในโซนเฉพาะที่มันเป็นที่เท้าเราจะมีโอกาสร้อนนะครับคือบริเวณหน้าเท้าตรงนี้ที่มันจะมีโอกาสร้อนมากที่สุดนะครับ มีความแข็งแรงทนทาน ก็ดูแล้วมันก็น่าจะแข็งแรงจริงแหละนะครับ เอาโซก็เป็นลายวอฟเฟิลแบบนี้นะครับ แล้วก็ลดทอนบางจุดออกนี่ตรงนี้ลดทอนออก ตรงนี้ก็ทอนออกนะครับ ผมจำได้ว่าตรงนี้มันจะมีเต็ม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 นะ แต่เขาก็ทอนตรงนี้ออก ทอนตรงนี้ออกนะ ก็คือเพิ่มความยืดหยุ่นแล้วก็ลดน้ำหนักลงนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ เปลี่ยนแปลงไปก็คือบริเวณนี้ครับ เขาใช้คำว่า heel slip อะตรงตรงส่วนที่คาดด้านหลังส้นเท้าตรงนี้ครับ ที่มันจะช่วยประคองเท้าของเราเนี่ยครับ ตรงนี้ ก็ทำให้มันเล็กลง ก่อนหน้านี้มันจะหนากว่านี้ ก็ทำให้มันเล็กลงนะครับ ก็ทำให้มันดีไซน์ดูดีขึ้นนะ ก็คู่นี้มีตัดสีชมพูตรงนี้ด้วยนะ ก็สวยดีนะครับ <coughs> insole ด้านในเขียนว่า smile for mile นี่ ก็คือให้เราวิ่งแล้วมีรอยยิ้มตลอดเวลานะครับ โอเค ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรองเท้ารุ่นนี้บอกก่อนเลยละกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่วิ่ง แล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวตอนที่ผมวิ่งให้เพื่อนๆฟังว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ส้นเท้าจะสูงอยู่ที่ สามสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ หน้าเท้าสูงที่ ยี่สิบแปด มิล drop อยู่ที่ เก้า นะครับ น้ำหนักคู่นี้ สิบ ยู เอส ผมใส่ตรงไซส์ สิบ ยู เอส นะครับ สามร้อยแปด กรัม ราคา หกพันหกร้อย บาทนะ ขอบคุณทาง Nike by Iam สองสี่เจ็ด ด้วยนะครับ สาขาใหม่เปิดแล้ว เขา renovate ใหม่สวยงามมากที่ Central World ชั้น สอง นะ ไม่อยากไปชั้น สาม นะเพื่อนๆ อยู่ชั้น สอง นะครับ Central World ชั้น สอง Nike Central World แวะไปดูได้เลย นี่ คู่นี้เดี๋ยวรีวิวคู่นี้ จะเป็นยังไง เห็นไหม ยี่สิบ สามศูนย์ โอเค เรียบร้อยครับ สำหรับการทดสอบรองเท้า Nike Invincible Run สาม นะครับ ผมก็ไปวิ่งมาแล้ว ยี่สิบ กิโล เปิดเลยแบบ เปิดกล่องปุ๊บ ยี่สิบ โลทันทีนะครับ เอาให้รู้เลยฮะว่ามันเหมาะกับการใส่วิ่งระยะไกลหรือเปล่านะครับ เอาเริ่มต้นที่การสวมใส่ก่อนแล้วกันนะครับ คู่นี้ หน้าเท้ากว้าง เหมือนในรุ่นก่อนๆ หน้าเท้ากว้างทำให้เรานั้นใส่ได้สบายนะครับ หน้าเท้าไม่บีบรัด มีพื้นที่ให้เราแบบขยับนิ้วได้ เต็มที่เลย แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบหน้ากว้างมากๆนะครับ ก็ใครที่มี เท้าหน้ากว้าง คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีเท้าหน้ากว้าง ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันว่า เออ ใส่คู่นี้แล้วเนี่ย มันใส่ได้พอดีหรือเปล่า ผมเป็นคนหน้าเท้าปกติ ผมใส่ได้ไม่มีปัญหานะ ยืนได้แบบเต็มเต็มเท้า นะครับ เพราะว่าตัว ฐานของมิโซเนี่ย กว้างมาก เขากว้างกว่าเดิมอีกนะ รุ่นเก่าก็กว้างแล้ว รุ่นนี้กว้างกว่าเดิมอีกนะครับ พอมันกว้างขึ้นเนี่ย มันก็จะมั่นคงขึ้นในการวิ่ง เพราะว่าจังหวะที่เราวิ่งเนี่ยนะครับ ตัวโฟมเนี่ย พูดถึง feeling ของโฟมเลยแล้วกัน โฟมนุ่ม นุ่มมากๆ แล้วก็มีแรงตอบสนองที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าฐานมันแคบ มันมีโอกาสที่เราจะโคลงเคลงได้ เขาก็เลยต้องออกแบบฐานให้มันกว้างขึ้น ก็เลยทำให้ส่วนผสมมันลงตัว ผมว่านะ ทั้งนุ่มทั้งเด้งแล้วก็มั่นคง วิ่งยาวๆได้แบบสบายๆ เมื่อกี้ผมวิ่ง ยี่สิบ เพสประมาณสัก อ่า หก นะ วิ่งเพส หก หกครึ่งแบบนี้นะครับ ตอบสนองได้ดีมากครับ วิ่งได้แบบยาวๆไหลๆเลยสบายๆมากเลย ไม่ โฟมนุ่มนวล กำลังดี ไม่ได้แน่นแข็งนะครับ นุ่มเด้งแล้วก็มั่นคงมากเวลาวิ่ง วิ่งแล้วโอเคเลยนะฮะ จังหวะที่เร่งความเร็วขึ้นมาหน่อย ลอง ลองขยับ speed ขึ้นมานิดนึง อยู่ที่ประมาณสัก pace ห้าเนี่ยครับเพื่อนๆ ก็ รู้สึกเด้งขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่น้ำหนักมันค่อนข้างเยอะอะ มันก็เลยรู้สึกถ่วงขา เออ เรารู้สึกนะ ผมรู้สึกแบบนั้นนะ ผมรู้สึกว่ามันถ่วงถ่วงไป ด้วยน้ำหนักตัวมันประมาณ สามร้อย กรัมเนี่ยครับ ผมว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับการใส่ซ้อมทำความเร็วเท่าไหร่นัก เทมโป ถ้าใครอยากจะมีน้ำหนักถ่วงขานิดนึง อ่ะ โอเคได้อยู่นะ นะครับ ผมว่าคู่นี้เนี่ยมันเหมาะกับการใส่แบบ easy run long run อะไรพวกนี้มากกว่า มากกว่าจะไปซ้อมแบบทำความเร็วนะ ซึ่งจริงๆผมว่าเขาออกแบบมาสำหรับคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วล่ะ นะ นักวิ่งที่อยากหารองเท้าดีๆสักคู่หนึ่งนะครับ ใส่แบบคู่เดียวจบได้เลย ซ้อม easy ได้ ซ้อมแบบ long run ได้นะครับ ไม่ได้เน้นแบบทำความเร็วมากนัก ใส่แบบสบายๆนะครับ ดีไซน์สวยๆ ใส่ไปทำงานก็ได้ ใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้ ใส่เดินเล่นก็ได้ นี่ใส่เดินเล่นนี่สนุกสบายมากนะ นี่ผมใส่เดินแล้วก็คุยกับเพื่อนๆเนี่ยก็ รู้สึกดีมากเลยคือผมว่ามันใส่ไปเที่ยวเราจะหยิบคู่นี้เนี่ย Invincible Run สาม เนี่ยหยิบไปเที่ยวต่างประเทศนะเป็นแบบคู่เดียวจบก็โอเคนะครับได้อยู่สบายๆเลยทีเดียวนะครับ โฟมวิ่งมายี่สิบโลรู้สึกปกติมากมันรู้สึกแน่นขึ้นด้วยซ้ำนะครับตอนที่จังหวะแรกที่วิ่งก็จะรู้สึกแบบนุ่มนุ่มไปหน่อย พอมันไปสักพักสักพักหนึ่งรู้สึกโฟมมันค่อนแน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นขึ้นนะครับ เออพอวิ่งมาเนี่ยยี่สิบนะเฮ้ยเริ่มรู้สึกว่ามันเข้าที่แล้ว ใช้ได้เลยเข้าที่เข้าทางแล้วสิ่งที่ผมเจอในตลอดยี่สิบกิโลนะครับนั่นจะเป็นจุดสังเกตนะที่เรารู้สึกได้นะครับก็คือผมจะวิ่งเท้าชนกัน เท้าชนกันในที่นี้คือเวลาที่เราวิ่งอะครับ จังหวะก้าวซ้ายแล้วขาก้าวตามมาเนี่ยมันก็จะเตะกันข้างในมันเตะกัน เนื่องจากว่าไอ้ตัว โฟม พื้นแพลตฟอร์มของโฟมมันหนาแล้วฐานมันกว้างครับ มันก็จะเตะกันตลอดเวลาเสียจังหวะไปพอสมควรทีเดียวนะครับก็คงต้องใครที่ไม่เคยใส่รองเท้าลักษณะนี้ที่มีฐานกว้างๆแบบนี้อาจจะต้องปรับ ท่าวิ่งกันสักเล็กน้อยนะครับปรับตัวกันสักเล็กน้อยก็อาจจะมีโอกาสเตะได้วิ่งไปแล้วก็เตะไปเตะไปอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกรำคาญนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการวิ่งมากเท่าไหร่นัก นะถ้า พอเราวิ่งกับ easy อยู่แล้วไงเพราะนั้นก็จะไปได้เรื่อยๆสบายๆนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ความรู้สึก feeling ของการใส่ Invincible Run สาม ยี่สิบ กิโลครั้งแรกสุด แบบนี้ recap อีกทีนึงแล้วกันคู่นี้เหมาะกับใครนะครับเพื่อนๆที่อยากได้รองเท้าแบบวิ่งแบบคู่เดียวจบเลยนะ Nike Invincible Run สามเนี่ยโอเคได้เลยวิ่งแบบสบายๆนะครับไม่ได้เน้นทำความเร็วอะไรมากนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะใส่เพื่อซ้อมทำความเร็วก็อาจจะแนะนำรุ่นอื่นถ้าเป็น Nike ผมก็แนะนำตัว Zoom Fly ห้า ก็น่าจะได้ Streak Fly พวกนี้ก็น่าจะโอเคนะครับหรือจะเป็น Tempo Next Percent พวกนี้ก็ไปซ้อมทำความเร็วไปนะครับพวกนี้ก็เน้นแบบ Easy Run Long Run แบบนี้น่าจะดีกว่า ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับแต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ สุดท้ายก่อนจากกันไปในคลิปนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเจ้าตัวคู่นี้ Nike ZoomX Invincible Run สาม บ้างนะครับ ใครที่เป็นแฟนตามมาตั้งแต่รุ่นแรกรุ่นที่สอง จะต่อรุ่นที่สามไหม หรือใครที่ยังไม่เคยลองเลยอยากจะลองหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับวันนี้ผมปอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
แชร์
และกด subscribe ให้พ่อด้วยนะคะ subscribe เลยนะคะ